นี่จะทำแกงใต้นะครับ กระดูกอ่อน อันนี้คืออาหารว่างตอนบ่าย อันนั้น
ก็ทำไมอย่างนั้นจะไปผมเนาะ
อันนี้ของเด็กน้อย
ก้อยกระป๋อมแกงเลยบ่ ทายก้อยกระป๋อมเลยบ่
ก้อยกระป๋อมก็มีเพิ่นบ่อนซ่อนดอกก้อยกระป๋อม
ก้อยกระป๋อมก้อยบักหอยมันเมื่อกำลัง
อันนี้ทากินไก่
ก้อยบักหอยมาแล้วเนี่ย เอาเอาเอาไทยไทยไทย
นี่รองท้อง นี่ก้อยกระป๋อม
มีน้อยมีก้อยบักหอย
ก้อยบักหอยกำลังก้อยอยู่
โน่นโน่นก้อยบักหอยไปพ่นเขากำลังหั่นก้อยบักหอย
อาบน้ำแต่เช้าอันเว้าอยู่บ่เช้าอยู่
เอาซะเลยพี่หมู
เจ้าอันโมจะมาให้ทายอันวิวอ้อวิวอันแถวบ้านไม่ให้เขาเบิ่งไปนี่ก็บ่เห็น
หมายถึงเวลาย่ำไปกินใบยกปูน
กี่กระปูหอมห่วยห่วย ก้อยก้อยบักก้อยบักอันนี้
ถามลุง
ก้อยบักหอย
ได้นอนหน้าอีกเล็ก
อย่าเก่ง
เดี๋ยวจะขูดใส่
เก่งเก่งเล่นเก่งที่ตำกระปูเก่งโคตรหลาย
เก่งเก่ง
เอ้ยสั่นสั่นแกปูกระสั่น
มันสั้นหนาวคือสั้นอยาก
สั่นเก่งแต่ก็ตีตีแต่เขาอะไร
โอ้ยจืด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 เอาจืดนะสูบันเอาใส่อ่ะ อยู่ใส่เดี๋ยว
ตีตีมันเหลวก่อน
ชิมแล้วทีหนึ่งมันก็เลยว่า ลูกค้าบอกว่าจืด ลูกค้าบอกว่าจืดแล้วก็ใส่เพิ่มไป
หัวจะแดงถึง
ตำรสเด็ดนะตำปู อำเภอพนารสเด็ด
ตำเจ้าปูตำปูอำเภอพนารสเด็ด
ชิมดูนะ
มันไม่นัว
อือหือ อือหือ
ยายทอง ยายทองเซลเขาบอกไม่อร่อยไม่อร่อยจืดเนี่ยเซลส่วนชิมเนี่ย